เพชรสุเทพแตกมากคือน้ำที่เป็นตีประธานฮ่างนะครับผม ไลฟ์สดนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับผม มีทรัพย์สินศฤงคารล้นมือนะครับผม เป็นหนี้ก็ขอให้พ้นจากหนี้ ใครที่มีเงินร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอโชคชัยนะครับผม จังหวัดนครราชสีมานะครับ เรามาดูงานศิลปะนะครับแขนงหนึ่ง ของช่างเอ็ม โอ้ ช่างเจมส์นะครับ น้องเจมส์เนาะ ทักข้อความมาหาประธานฮ่าง บอกว่า อยากให้ประธานฮ่างนะครับ มา ดูศิลปะ งานปั้นนะครับผม ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือผมมีความเชื่อด้าน พญานาคเนาะ สายญาณพญานาคนะครับ จะสื่อถึงกันเนาะ แต่ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แต่ถ้าการที่เชื่อและงมงายแล้ว มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนาะ ก็ผมยินดีที่จะงมงายนะครับผม มาดูกันนะครับ อันนี้ นะครับ หรือใครจะพิมพ์คำว่าสาธุก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ส่วนใครที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่เข้ามารับชม ถือว่าเป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการสืบสานนะครับ สืบทอด ศิลปะนี้ไว้แก่ลูกหลานนะครับผม อนาคตข้างหน้าไม่แน่นะครับ อาจจะ เหลือช่างไม่กี่ท่านกี่คนแล้วนะครับผม นี่พาชมนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อันนี้น่าจะเป็นศิลปะขอมเนาะ องค์นี้น่าจะเป็นศิลปะขอม นะครับ นี่แอดมินของเรากับไอ้ตามนะครับผม ตรงนู้น ไอ้ตามก็สนใจนะครับ องค์ไหนไอ้ตาม เอาน้ำอะไรก็ได้ กาแฟก็ได้ อันนี้ก็นี่ครับผม สาธุครับผม ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ นี่องค์พ่อพิฆเนศเนาะ เนื้อทองคำนี้นะครับผม เป็นงานปูนปั้นนะครับ งานปูนปั้นลงสีทองนะครับ ครับ อันนี้ก็ปั้นสวยมากเลยนะครับ โอ้ อันนี้ไม่ใช่นะ มอไซค์นะครับ มอไซค์ อันนี้น่าจะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธเนาะ นี่นะครับ ช่างเจมส์กับภรรยาเนาะ นี่ครับผม นี่ก็กำลังปั้นนะ กำลังจะลงสี นี่ครับ ช่างเจมส์นะครับ อายุแค่ 25 ย่าง 26 เองนะครับผม ใครที่อยากชอบศิลปะด้านการปั้นนะครับ อยากได้ไป เอาไว้ที่บ้านเนาะ ก็ติดต่อเข้ามาที่ เพจ Facebook
ที่ติดนาคาจากนั้นต้องโทรนะครับ
นะครับผม เรียกว่า สั่งให้น้องเจมปั้นให้นะครับผมก็คือบูชานะ พอดีบ้านประธานติดกันกับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเนาะ จะ คนที่อยู่แถวริมโขงแล้วก็จะเชื่อและศรัทธาในองค์ปู่พญานาคนะครับผม องค์นี้ก็เป็นปู่อือลือนะครับ อยู่ที่โคราชนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โคราชนะครับอำเภอโชคชัยเนาะ บ้านหนองสนูนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านวิจิตรศิลป์แหล่งประติมากรรมเลยนะครับ มีอาชีพปั้นทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ เราเข้ามาเยอะมาก องค์ใหญ่ก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะนู้นองค์ใหญ่ก็มีเนาะนู่น ท้าวเวสสุวรรณองค์ ใหญ่ครับผม ใครที่ชอบและศรัทธาด้านนี้อยากมีไว้สักองค์ก็ติดต่อไปที่เพจ Facebook วิจิตรศิลป์นาคานะครับผม ของช่างเจมส์นะครับ ช่างเจมส์ ถนัดปั้นเนาะไอ้ตามก็ปั้นเป็นเนาะ ไอ้ตามมึงปั้นอะไร
ปั้นเป็นพระธาตุ
มึงปั้นอะไร
ปั้นน้ำเป็นตัวครับ
ปั้นน้ำเป็นตัว
มันจะไม่
มึงไปปั้นหูปากเลยก็ตีหูปากมึงนะ นะครับ หลังจากที่รอสีแห้งนะครับ เราก็จะ กลับ นะครับ อาจจะ แวะแถวสุรินทร์ ศรีสะเกษก่อนนะครับ ถึงจะกลับนครพนม แล้วจะไปต่อที่สปป.ลาวนะครับ ผมกลับจากสปป.ลาวแล้วจะขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือแล้วก็ล่องใต้
ล่องใต้
ปีหน้าเราก็จะกลับบ้านนะครับ
ปีหน้าแล้วครับ
กลับบ้านปีหน้า
กลับปีหน้าเลยเหรอ
พอดีกลับไป
ขอเสื้อเนี่ยหนึ่งตัวนะเสื้อเราติดรถมาด้วยนะครับ เสื้อเราติดรถมาด้วยนะครับ สั่งตอนไหนเราจะจอดส่งให้ตอนนั้นเลยนะครับ ผม
สั่งได้ตลอดเวลา
สั่งได้ตลอดนะครับ เสื้อนะครับ นี่นะครับ หลายคนบอกว่าประธานงมงายเนาะ ถ้าการที่เรางมงายแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ครอบครัวเราดีขึ้น ญาติพี่น้องได้พึ่งพาอาศัยนะครับ ผมก็จะยอมให้ถูกมองว่างมงายเนาะไม่เป็นไรครับ เพราะว่าลูกแม่น้ำโขงครับ นครพนม ก็จะผูกพันมาตั้งแต่สมัยยังเด็กแล้วเนาะความเชื่อความศรัทธาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเป็นต้นมาเนาะ นี่นะครับ เสื้อได้การของเรา ก็ยัง จำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ ผม ทักข้อความเพจเข้ามาได้นะครับ ผมอยากได้ไซส์ไหนสีไหน น่าเที่ยวน่าไปเนาะ มาแล้วอยากมาอีก
ยังไม่มีอะไรเดี๋ยวรอเราได้ไปแล้วนะ
ครับ ผมไม่รู้เลยนะครับว่ามีหมู่บ้านลักษณะนี้อยู่ในประเทศไทยนะครับ
เมื่อเหมือนเมื่อคืนเราถึงชื่อเพราะว่าสั่งอันนี้
ซึ่งเป็น สั่งปั้นไว้ ตอนนี้ก็ รอสีแห้งใช่ไหมช่างเจมส์
ครับผมรอสีมือ
รอสีแห้ง นะครับ
ที่ท่านประธานไม่เคลือบตัวเองเหรอครับ
แค่นี้กูก็ดำเยี่ยมเลื่อมอยู่แล้วเนี่ย
เจ้าไปอยู่ไส ป่าดงพงไพรหรือว่าเมืองใหญ่คือบอกกลับมา อ้ายคือทอดเจ้าจนไทบ้านซา เปรียบอ้ายเป็นหมา
แต่มาทางวัดหลวงปู่สวงเนี่ยครับ หลวงปู่สวงอยู่ศรีสะเกษศรีสะเกษเนาะ เทวดาเดินดินนะครับ แจกฟรีเนี่ยค่ะเสื้อนะ เดี๋ยว
แจกไปแล้วเราแจกไปแล้วกิจกรรมแจก
แจกไป กิจกรรมแจกไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ
อ่า อันนี้ ถ้าเราเพลงเคยเข้าแมง ใครเอาพี่ใน TikTok แล้วเป็น
อ๋อได้ เอางี้ก็ได้ถ้าจะได้แจกเนาะ ใครที่เข้าไปใน TikTok เนาะ เห็นเพลงขแมเขยขแมของประธานนำเพลงเขยขแมของประธาน ไปลง TikTok แล้วติด top นะครับยอดวิวสูง เอาสักสามคนเนาะ เอา5 คนดีกว่ายอดวิว5 คนนะครับ สูงก็จะให้คนนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปในแผ่นเสียงใน TikTok เนาะ แต่ว่าใครนำเพลงผมไปใช้บ้างนะ เขยขแมนะครับผม ที่ใส่กางเกงขาบานสีแดงเต้นนะครับ สวัสดีชายล่า Channel ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ที่ประธาน
ไปเที่ยวไหนจ้าตอนนี้เราอยู่ที่โคราชครับผมสุดปังครับผมขอบคุณคุณ เยฟรีโซฟี
เนาะ
เยฟรีนะครับ
เนาะ
เย
อ๋อ ตามชื่อเฟียสครับ
ขอบางท่านนี่จ้าบุกาทักขออยู่ใส่นอกคุณส้ม
เคลือบแล้วสวยมากเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ขออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม นี่เรา กำลังจะเคลือบนะครับผม
บ้านสั
นี่นะครับ ศิลปะวัฒนธรรมเนาะ
วงใหญ่ก็มีนะครับ
องค์ใหญ่ก็มี ใคร ไม่ศรัทธาก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่า อาจจะไม่ศรัทธาในรูปปั้นพญานาค แต่ก็มีความศรัทธาในฝีมือของ คนไทยเรานะครับที่สามารถ สร้างงานวิจิตรศิลป์ขึ้นมานะครับเป็น แบบงานศิลปะนะครับต้องใช้ความละเอียดอ่อน มีสมาธิ ของผมติดอันดับอยู่ได้ครับ เราเริ่มวันนี้นะ แล้วเราก็จะตัดสิน วันที่อะไร
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนเนาะสิ้นเดือน
ปล่อยเพลง
ปล่อยเพลงนะครับ เราจะปล่อยเพลงวันที่
ประมาณ29
เราจะปล่อยเพลงเขยขแมวันที่29นะครับ ปล่อยผ่านช่องทาง YouTube ประธานฮ่าง Channel นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับผม ใครที่ top 5คนแรกนะครับ ที่นำแผ่นเสียงใน TikTok ไปเล่นแล้วยอดวิวสูงสุดนะครับ จะแจกเสื้อให้นะครับผม นี่นะครับศิลปะ ไปไหนต่อครับวันนี้ น่าจะสุรินทร์นะครับ น่าจะสุรินทร์ สุรินทร์ สุรินทร์ศรีสะเกษครับผม ไปซื้อกับข้าวจ้า ขี่รถผ่านตัวจริงหรอครับ ซื้อกับข้าวที่ใส่เนาะ ขี่รถผ่านซื้อกับว่าหล่อแล้วปะเนี่ย อยู่โคราช ครับผม เต้นสักเพลงครับ นอนเพิ่งตื่นนะครับน้ำยังไม่อาบเลย เดินทางต่ออีก
สวยนะ
มันไม่ใส่ตา จัดตังเลยไม่ใช่แมวนะ เอาโอเคพี่น้องเลย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับ ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ประธานฮ่างเนาะเดี๋ยวประธานฮ่างก็จะเดินทางต่อแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ